อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวสปินนะครับผมในคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกมปาร์ตี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันครับทุน 5,000 นะครับเดี๋ยวเรา bet 200 ไปเลยละกันนะครับผมมือปิดเทอร์โบกัน ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมอ่านคำเตือนนะครับฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยละกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มา มือเราไปแล้วนะครับพูดยังไม่จบมือเราไปแล้ว ขอดูแบบ bet 200ด้วยกันนะเผื่อว่ามันมาไวนะครับถ้ามาไม่ไวเดี๋ยวเราค่อยปรับอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะ วายตัวแรก ติดอย่างนี้ทำไงต่อ ไม่น่ามีมีวะแต่มันไม่โดนตัวเลยวะ เรียบร้อย420ครับ ชึบ เก็บไว้ไปอีก ตรงนี้กับตรงนี้ โฟกัสชึบ โอ้โหแล้วแม่งแบบเฉียดฉิวไปนิดนึง 280 100เท่าเดิม โอ้ กดผิดกดผิด จืดบ เอาวะ เอาวะ ยังไงไม่ติดอีกแล้วแน่เลยอยู่ห่างกันเกิน เก็บอ่ะ เราดูอีกสัก2หมุนแล้วกัน ไม่เก็บเลยอะตัวโบนัส เกมนี้มันแตกครั้งเดียวปะเนี่ยเฮ้ย ให้มันโดนบ้างดิตัววายเนี่ย ขอสวยๆวายนี่ ลงสัก ลงใกล้ๆลงใกล้ๆแสง โอ้โหไปลงตรงกลาง ไปลงตรงกลางแบบนี้มีไหม อยากต่อตรงนี้มากเลย อยากต่อแถวๆนี้มากเลยเรียบร้อยครับผมอ่ะ800เกียร์เดี๋ยวเราลองเบ็ด100ละกันนะครับไป30หมุนดูหน่อยละกัน โบนัสหมุนนานจัง โอเคเก็บมาแล้ววาย วะ แตกหมดโอ้โหไม่แทบไม่โดนเลย แล้วมันไปกองกระจุกกันอยู่ตรงนี้ ชึบ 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 นิ่งแบบว่าน่าจะแห้วอีกเกมหนึ่งเลยนะสำหรับวันนี้ครับถ้าดูแล้วมันไม่ work ก็ ไป สัปดาห์แบบต้นเดือนนะครับ <laughs> 5 แว็บ โอ้โห มันเว้นไปติดเดียวหนึ่งครับผมน่าจะไม่รอดนะ รู้จักรูปเกมแล้ว มีหมุนนานด้วยเอา เซิร์ฟเวอร์ แบบนี้น่าเกลียดไปนะผมมันดูดอย่างเดียวเลยครับ น่าเกลียดเกินผมว่าเอาเดี๋ยว โชว์ยังไม่จบ มับ หรอหมดอุ้ยเฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะแบบนี้ต้องเข้าโบนัสแล้ว แบบนี้ต้องเข้าแล้วนะโบนัส โอ้โหผมว่าแบบนี้เข้าชัวร์ครับโบนัสชัวร์ครับ มาเอาทุนก่อนเลย อันดับแรกครับ เก็บทุนแถวๆนี้ให้หมด ยังไม่หมดไหม เดี๋ยวยังเหลือตัวโบนัสอีก2ตัวดอกแรกเอาทุนเราขึ้นก่อนโอ้โห ไมโครโฟน เยอะซะด้วย มาเฉพาะหน้านี้เราจะเก็บไปได้เท่าไหร่ครับ วายเชื่อมตรงนี้ ชึบ โอ้โห 2,000 ดอกนี้ครับผมเก็บมาก่อน 4,000 โอเคที่เหลือก็คือ ชิวๆแล้วครับ นึกว่าจะไม่เอาวะ ชับ โบะ โอ้โหอันนี้มาต่อเลย อันนี้มาต่อเลยเอาวายขอสวยๆเป็นวายตรงนี้ยังไง โอ้ดอกนั้นต้องโดนละโอเคครับผมเก็บอีก3ตัว <laughs> เก็บ3ตัวทีเดียวเลยครับไม่ต้องรอนานคูณ2ไปเลย เอาลงไปอยู่สวยๆครับผม ชึบ อีกรอบครับผมคูณ3ขอไปอยู่แบบที่ดีๆอ่ะรู้เรื่องนะครับ ชึบเป็นหูฟังโอ้โหไปอยู่ตรงไม้ นิดเดียวนิดเดียว แบบได้เก็บเอาคูณ3ไปก่อนนะครับผมดอกนี้ 7,000 แล้วยอดวินตอนนี้ครับ ดูดีได้ไปต่อไหม คุณจะได้ไปต่อไหมโอ้ยน่า จะไม่ได้ไปต่อว่าดูทรงละอ่ะคูณ4ไปก่อนละกัน เรียบร้อยครับผมมาแค่นี้วะทุกคน ขออนุญาต โอ้โหดอกนี้ 9,000 นะครับผมโอเคเลยนะทุกคน อ่ะไป2หมุนอยากหมุนนะให้มันหมุนไป ดูดิเพิ่มมันเบิ้ลนะทุกคน โอเคเฮ้ยโอ้โหผมว่าได้ลุ้นเข้าโบนัสอีกรอบหนึ่งเลยนะเนี่ย เสียดายมันไม่พ่วงตัวนี้มาด้วยนะครับ โอ้ยังห่างไกลน่าจะไม่เข้าเอ้ากลายเป็นวายโอ้โหแถวล่าง พ่วงข้างบนไปด้วยหรือเปล่าโอเคพ่วงไปนิดหน่อยนะครับผม ขึ้นมาถึงครึ่งไหมถึงครึ่งวะ ต้องมาลุ้นที่เหลือว่ามันจะไปถึงไหม ตัวเค ไปไม่ถึง เดี๋ยวผมบวกมาอีก680อ่ะเรียบร้อยกันไปอีกสุดท้าย โอเคครับผมอ่ะก็แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ